ตอนนี้พี่การ์ดโหลดแกกำลังต่อเติมผนังบ้านเรานะคะ ผนังภายนอกเนาะ เราต่อเติมด้วยหินค่ะ เพื่อนๆท่านผู้ชมคะ เนี่ยค่ะ วันหยุดของพวกเรา ถ้าบ้านเสร็จเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวน้อยหน่าจะพามาชมนะคะ เอาแบบชมแบบเต็มๆบ้านไปเลยเนาะ ช่วงนี้เราก็ทำการก่อสร้างไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยกำลังต่อเติมนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ มีนาคมนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ วันนี้น้อยหน่ากับพี่การ์ดโหลดนะคะ จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะคะ มาดูแลต้นราสเบอร์รี่นะคะ แล้วก็มาดูว่าเราทำอะไรกันบ้างนะคะ ในวันเสาร์นะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปทำกับข้าวทานด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวตามไปชมกันนะคะ ตามมาให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ ต้นราสเบอร์รี่ก็กำลังออกใบผลิใบนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่จะต้องมาบำรุงนะคะ แล้วก็ให้ปุ๋ยเขาให้เต็มที่นะคะ เขาจะได้ออกลูกโตๆให้เราได้รับประทานนะคะ
ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็สองคนนะคะ ทำงานกันจนเหนื่อยนะคะ ก็พักเซามีแหงสักข้าวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวกินกันนะคะ เกบาเซรโอย
Patatas fritas con filetes fritos. หิวข้าวไหม
<laughs> หิวข้าวไหมว่างั้น
หิวข้าว
หิวข้าวมากเนาะ
หิวข้าวมาก
ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันนะคะ ก็คือสเต็กนะคะ เป็นสเต็กเนื้อนะคะ แล้วก็ทำมันฝรั่งทอดทานกันจ้า เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ
ไปกินข้าว
เดี๋ยวเรามันมาทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เอามาทอดนะคะ ทำเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ
¿Y la comida?
ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมันมามาเช็ดนะคะ ด้วยทิชชู่นะจ๊ะ พอเราสับเสร็จแล้วนะคะ น้อยหนาก็จะใช้ทิชชู่นะคะ ทำการเช็ดอีกทีหนึ่งนะคะ เวลาทอดเขาจะได้น้ำมันไม่กระเด็นนะคะ ก็จะใช้น้ำมันพืชนะคะในการทอดนะคะ เฟรนช์ฟรายของเรานะคะ น้ำมันตอนนี้ร้อนได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ นำเฟรนช์ฟรายของเรานะคะ นำลงไปทอดเลยจ้า พอร้อนได้ที่แล้วนะคะ ก็ลดไฟให้ลงเหลือปานกลางนะคะทุกคน เริ่มเหลืองได้ที่แล้วค่ะ เราก็มากลับด้านเขานะจ๊ะ การทอดเฟรนช์ฟรายเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยนะคะ ก็แค่รอให้เขาแบบว่าเหลือง เป็นด้านๆไปเนาะ แล้วก็เราก็คอยกลับด้านเขา อย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุกค่ะ อีกสักครู่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราก็จะได้เฟรนช์ฟรายกรอบๆ อร่อยอร่อยกรอบนอกนุ่มในนะจ๊ะ ทานกันกับเนื้อของเรานะคะวันนี้ สุกได้ที่แล้วนะคะทุกคน เฟรนช์ฟราย เดี๋ยวเราจะเอามา เอาไปไว้ที่จานนะคะ ตักใส่จาน รองด้วยทิชชู่นะจ๊ะ เขาจะได้ซับความมันนะคะ ของน้ำมันเนาะ ออกให้ได้มากที่สุดเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาเกลือมาโรยนะคะ โรยเกลือจ้า อย่าโรยมากนะคะ เดี๋ยวเค็มเกินไปเนาะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเย็น เราก็จะได้เฟรนช์ฟรายกรอบๆอร่อยๆนะคะ เอาไว้ทานกัน แบบง่ายๆเลยค่ะ ทานกับเนื้อเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แค่นี้ก็ใช้ได้ละ อ้าว ปล่อยไว้ให้เย็นจ้ะ ส่วนเนื้อนะคะก็จะเป็นชิ้นบางๆระดับนี้นะคะ คือไม่ได้เป็นชิ้นหนาอะไรมากนะคะ ก็เนี่ยค่ะมีอยู่สองชิ้น คนสเปนเขาจะเรียกว่าฟิเลเตนะคะ ก็คือเนื้อตัดเป็นชิ้นบางๆนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทอดกันจ้า เดี๋ยวเรามาทอดเนื้อนะคะ ใช้น้ำมันมะกอกในการทอดนะคะ
เดี๋ยวเรานำเฟรนช์ฟรายนะคะมาจัดใส่จานนะคะ ใช้มือเลยนะคะ ขออนุญาตค่ะ แบบนี้เลย คนละจาน เป็นยังไงคะ น่าทานไหม มาทานด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สเต็กของเราค่ะ เป็นยังไงคะ น่าทานกันไหมคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ จนจบคลิปนะคะ ก็ขอพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ